ลาพาเต่าไปเดินเล่นบนสนามหญ้ากันแล้วไปกันเลย วันนี้นะครับเป็นคิวเดินเล่นของคุณปู่ทาโร่กับคุณหญิงเชอรี่นะครับแต่เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นคุณคุกกี้แต่ผมบอกแฟนว่าเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นชื่อเดิมนะว่าชื่อใหม่จำไม่ค่อยได้เรียกติดเป็นเชอรี่ไปแล้วแล้ววันนี้นะครับเราจะมาย้ายสองเต่ายักษ์ของเรานะครับเป็นเต่าที่ใหญ่ที่สุดในบ้านขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วตัวนี้ชื่อว่าทาโร่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับกับคุณเชอรี่นะครับหรือว่าคุณคุกกี้ชื่อใหม่นะครับอายุ แปด ปีขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับย้ายไปเดินเล่นบนสนามหญ้าผมจะจัดคิวเต่าใหญ่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับแล้วก็เต่าเล็กนะครับขึ้นสนามหญ้าทุกวันนะครับวันละ สามสี่ ตัวตามกำลังที่เราจะยกขึ้นไปไหวนะครับเพราะว่าต้องยกไปแล้วก็ยกมาเก็บด้วยนะครับเราจะไม่ได้ปล่อยน้องๆให้อยู่บนสนามหญ้าบ้านเรานะครับแล้วการขนนะครับเราก็จะมีรถแบบนี้นะครับเอาน้องขึ้นกระบะไปนะครับเพราะว่าปกติแล้วนะครับคอกเก่าที่เป็นคอกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยจะอยู่ติดกับสนามหญ้าเพียงแค่ผมยกจากคอกขึ้นไปบนสนามหญ้าได้เลยแต่ตอนนี้ผมย้ายคอกใหม่นะครับมันห่างจากสนามหญ้ามากก็เลยต้องใช้รถยนต์นะครับมาขนน้องๆแล้วไปเข้าทางประตูหน้าบ้านนะครับแล้วก็เอาน้องลงบนสนามหญ้าครับโดยในคลิปนะครับก็จะมีคุณพ่อผมเป็นผู้ช่วยนะครับคุณพ่อผมก็จะเป็นคนที่คอยเลี้ยงเขาคอยล้างคอกขัดคอกคอยลงไปเล่นกับเต่านะครับแรกๆพ่อผมก็บอกว่าอย่าเลี้ยงเลยลูกนะอย่าเลี้ยงเลยมันดูแลยากไปไปมาๆพ่อผมเนี่ยครับคือโดนเต่าตกไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ปกติแล้วนะครับผมจะขนขึ้นไปประมาณ ห้าถึงสิบ ตัวนะครับถ้าเป็นไซส์ที่เล็กลงกว่านี้แต่วันนี้เป็นไซส์ใหญ่สุดในบ้านนะครับเราขนได้แค่สองตัวเพราะว่าเขาหนักแล้วเรากลัวดูแลไม่ทันนะครับเพราะว่าเขาตัวใหญ่กลัวเขาไปเดินในครัวเดินหลังบ้านไปชนนู่นชนนี่ในบ้านนะครับเดี๋ยวเอาไม่ทันนะนี่ครับผมก็อ้อมจากข้างหลังคอกมาด้านหน้าบ้านแล้วขนน้องๆนะครับคุณปู่กับคุณหญิงมาคุณหญิงเชอรี่กับคุณปู่ทาโร่นะครับเอามาลงที่สนามหญ้าเราจะปล่อยให้น้องทั้งสองตัวนะครับหรือว่าเต่าตัวอื่นที่มาวันอื่นจะได้เดินวันละ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับตั้งแต่บ่ายสามจนถึงหกโมงเย็นเราก็จะเก็บน้องลงคอกครับเพราะว่าเราไม่สามารถปล่อยน้องไว้บนนี้ได้ตลอดทั้งวันหรือว่าทุกๆวันนะครับเพราะว่าสนามหญ้าสวยๆอาจจะพังหมดได้เพราะว่าเต่าเนี่ยกินหญ้านะครับคือกินยันตายแล้วก็ไม้พุ่มไม้ดอกที่ปลูกตามดินเลี่ยๆลาดๆนะครับเตี้ยๆเต่าจะกินเกลี้ยงหมดเลยครับกินจนพังเดินทับเดินเหยียบนะครับสนามหญ้าสวยๆจะพังหมดแต่ถ้าวันละสองชั่วโมงนะครับเขาก็จะกินนิดหน่อยเล็มไปเรื่อยๆไม่ถึงกับตายทั้งสนามนะครับแล้วท่านใดนะครับที่สนใจนะครับจะซื้อจะขายนะครับเต่าพันธุ์ซูคาต้าทุกไซส์ทุกขนาดนะครับสนใจตัวลูกสนใจตัวแม่หรือจะซื้อตัวลูกตัวแม่จะขายตัวพ่อตัวแม่ตัวลูกให้ผมนะครับสามารถติดต่อช่องของผมได้หรือติดต่อเข้ามาที่ช่องทางติดต่อเพิ่มเติมได้ที่หน้าโปรไฟล์นะครับบ้านเต่าเทคนิคนครปฐมอยู่ที่นครปฐมตัวเมืองครับพี่ใครสนใจเข้ามาเลือกมาซื้อที่บ้านก็ได้หรือว่าจะให้ทางเราจัดส่งไปก็ได้เราจัดส่งน้องๆด้วยรถขนส่งสัตว์ครับปลอดภัยแน่นอนครับและเมื่อนะครับเวลาที่ผมเอาน้องๆนะครับเต่าตัวใหญ่ขึ้นมาเดินหรือตัวเล็กเนี่ยเวลาคนที่ขี่ผ่านหน้าบ้านผมเขาก็จะจอดดูนะครับแล้วเขาก็จะแวะขอถ่ายรูป อันนี้เป็นภาพที่ผมประทับใจมากเพราะผมรู้สึกว่าภูมิใจที่มีน้องเขาตัวใหญ่ไว้บนบ้านแล้วใครผ่านไปผ่านมาแวะมาเห็นขึ้นมาขอถ่ายรูปกับเต่าผมผมรู้สึกดีใจมากนะครับนอกจากเลี้ยงไว้ขายแล้วนะครับเลี้ยงไว้ดูเล่นแล้วใจอยากทำคาเฟ่มากนะครับใครพอทำเป็นหรือมีคำแนะนำนะครับสามารถบอกผมได้นะครับอยากให้พี่ๆเข้ามาดูนะครับเชิญชวนทุกท่านเข้ามาเที่ยวเข้ามาชมนะครับอาจจะยังไม่ใช่คาเฟ่แต่ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ